เอาละฮะทุกคนครับ ก็สวัสดีครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องของโปรโมชั่นแพ็ค ของFreedom Town นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนี่เลยนะครับกด
อะไรอ่ะ
F2 ขึ้นมานะครับมีการอัปเดตมาใหม่นะครับสำหรับแพ็ค A แพ็ค B แพ็ค
เจอเพื่อนสาวแล้วเหรอ ปาฟุกเจอเพื่อนสาวแล้วเหรอ
C แพ็ค D นะครับผม เริ่มต้นที่1 99 point นะครับ ถึง
อาตมาถ้าเป็นอาตมาจริงไม่ใส่ชุดไทยหรอก
989 point นะครับมีอะไรบ้างและจุดเด่นอะไรบ้างเจออันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ก็ ผมแนะนำว่าใครที่มีงบน้อยเนี่ยนะฮะอยากจะ งบน้อยจริงๆนะก็ 99 บาทไม่ถึง100เนี่ยแน่นอนว่า ก็จะมีนี่ครับลด100 โล120 โลนะครับ1วันนะครับฟาร์ม auto นะครับ1วันนะครับเนื้อย่าง5ชิ้นนะครับผม เนาะ อันนี้คือหลักๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญแพ็คสุดท้ายเนี่ย ในส่วนของแพ็ค D นะครับผมแนะนำว่าคุ้มมากๆนะครับ ก็เพียงแค่989 point เท่านั้นเองนะครับ point นี้นะครับโอ้โหเมื่อก่อนนี่ ถ้าหากมันมีอะไรบ้างใช่ไหมมันจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็300 โลนะครับ7วันนะครับผม ขอโทษทีครับ300 โล14วันนะครับผมแล้วก็ auto farm เนี่ย14วันนะครับฟาร์มคูณ2ด้วยนะมีฟาร์มคูณ2ด้วยนะครับก็คือ14วันนะครับเนื้อย่าง20นะครับผม แล้วก็เครื่องมือฟาร์ม เบี้ยว2นะครับ3งานนะครับ อย่างละ10นะครับรวมทั้งหมด30นะครับผม โอ้โห สุดยอดนะ989 point เท่านั้นเองนะครับ3แพ็คในไอ้แพ็คที่3เนี่ยก็คือว่า1แพ็คต่อคนเท่านั้นนะครับซื้อครั้งเดียวนะครับ ก็ เท่านั้นเลยนะครับ ซื้อได้ครั้งเดียวนะซื้อได้แค่ครั้งเดียวย้ำซื้อได้แค่ครั้งเดียว นี่แหละครับผม เดี๋ยววันนี้ก็มาอัปเดตเพียงแค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองจัดการดูกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าหากว่าซื้อในราคา989 point เนี่ย เราจะได้อะไรบ้างนะครับ มาตอนนี้ในกระเป๋าผมมีประมาณนี้นะครับผม คุณผู้ชมลองดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบเลยด้วยกันนะครับ F2 ครับจัดการซื้อเลยฮะ989 point ผมมีอยู่ 1,000 point พอดีนะฮะก็ ซัดไปเลยฮะ ป้าบ เรียบร้อยนะครับผม ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะดูในกระเป๋าผมเซ กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋านี่ฮะนี่ รูปไอคอนนี้เลยนะ ก็คลิกขวา use ขึ้นมา ปึ๊บนะครับก็คือเป็น UI แบบนี้ขึ้นมาให้เราก็กดรับของไปเลย นี่นะครับเห็นปะ ก็จะมีตัว กล่อง พริก เหมือนกันอันนี้ไว้ขุดเหมืองหรือเปล่านะครับนี่ไว้ขุดเหมืองอันนี้จะเป็น บัตร auto farm 14 วันนะครับ1ชิ้นนะครับแล้วก็บุหรี่นะครับบุหรี่20นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่อง อันนี้น่าจะทำ เหล็กหรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจ แต่เลเวล2นะครับเป็นเครื่องมือฟาร์มนะครับเป็นเลเวล2นะครับ อันนี้เนื้อย่าง20นะครับแล้วก็บัตรคูณ2นะครับในการทำงานเนี่ย14 วันเห็นไหม แล้วก็จะมีถุงมือ นี่ อันนี้ฟาร์มเร็วหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจตรงนี้ มีอยู่10ชิ้นของผมมี 4
แล้วคนอื่นจะยังเห็นของเราอยู่ไหม
อ๋อเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็รถ300 โล14 วันนะครับแล้วก็ อันนี้ไม่รู้ว่าตั๋วเนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมไม่แน่ใจนะมี20นะครับผม ไป โอเค เรียบร้อยนะครับเข้ามากระเป๋าเรียบร้อยบุหรี่นี่คือแบบ ผมใช้งานไม่ได้เนี่ยเพราะว่า มันเกินนะครับจะต้องเอาไป ใส่ในตู้เซฟไว้ก่อนหรือไม่ก็ใส่รถท้ายรถไว้ก่อนนะครับ มารถ นี่คันนี้โอ้โหรถคันสีส้มครับ เริ่มเลยดีกว่านะเราก็จะจัดการคือถ้าเกิดว่าเรากดใช้เนี่ยมันก็จะนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปนะครับกดใช้เลยดีกว่านะครับเราจะต้องสร้างได้รับกุญแจเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปที่กาลากัน ปั๊บแล้วก็เบอร์ก็มา ปั๊บ ฟ้าบเป็นไง300 โล แล้วรถคันนี้ไปฟาร์มนะครับรถคันนี้ไปฟาร์ม แล้วก็ในส่วนของกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นบัตรฟาร์ม auto อันนี้เราสูบบุหรี่ได้ไหมไม่ได้ เพราะว่ามันเกินนะเราต้อง เอาออกไปอันหนึ่งนะ เงินสดในตัวมีแค่นี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็มาอัปเดต เขาเรียกว่า patch นะครับในส่วนของโปรโมชั่นของ สำหรับสายเติมนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบแพ็คไหนก็แพ็คไหนนะครับก็ซื้อแพ็คนั้นนะครับคุ้ม ผมถือว่าตัว แพ็คสุดท้ายเนี่ยคุ้มที่สุดแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับไว้เจอกันนะครับผมอย่างนั้นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันสวัสดีครับ